สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดความหวังของคนทั้งประเทศ บุ๋มปนัดดาขอพิสูจน์ร่วมเป็นหนึ่งคณะกรรมการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2563 ดูท่าน่าตื่นเต้นมากกว่าทุกครั้งเพราะนักแสดงสาวบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีได้รับเชิญให้เป็นหนึ่งในคณะกรรมการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลรวมถึงแท็กภรัณยู โรจนวุฒิธรรมที่จะมาเป็นผู้จับลอตเตอรี่ในฐานะผู้แทนสื่อมวลชนโดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัวชื่อ boompanadda พร้อมระบุข้อความว่า 1 ตุลาคมการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลขอไปพิสูจน์หน่อยเถอะอ้อแท็กภรัณยูแล้วเจอกันนะจ๊ะเพิ่งเห็นรายชื่อเฮ้อหลังจากที่บุ๋มโพสต์รูปภาพและข้อความในการรับหน้าที่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการก็ทำให้คนบนโลกออนไลน์เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าจะไม่ล็อกแล้วเย่เย่เย่กองสลากบันเทิงแน่นอนค่ะครั้งนี้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ